ความรักไม่ใช่เรื่องที่ดีลกันง่ายๆ แต่คุณตั้งรับได้ มาตั้งรับด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro ห้าเก้าห้าหก รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ลัคนาพฤษภสามารถชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ การพยากรณ์ในคลิปของเราจะเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ เป็นดวงรวมๆเนาะ ไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ มาดูแนวโน้มกันเนาะว่าในเดือนนี้เนี่ย ในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ย ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอพูดในกรณีของคู่รักที่อยู่ห่างไกล อยู่ห่างไกลกันก่อนเลยนะคะ คิงไม้กับควีนไม้เนี่ย อยู่กันคนละที่ละทางแบบนี้นะคะ ในประเด็นนี้เนี่ยจะเป็นออยู่กันคนละจังหวัดก็ได้ หรือว่าจะอยู่กันคนละประเทศก็ได้ เอาเป็นว่าตัวเราไม่ได้อยู่ใกล้กันเนาะ เอาจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเราใบใบกลางเนี่ยเป็นสิบดาบ แต่ก็ไม่ได้เห็นเป็นปัญหาอะไรใหญ่โตนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีเรื่องที่จะต้องให้รับผิดชอบอยู่แล้ว อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ บางคนทำงานกันคนละที่ หรือเป็นเรื่องของการเรียนก็ได้นะ ไม้จะเป็นลักษณะการงานก็ได้การเรียนก็ได้ ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ความรับผิดชอบ เอ่อ ที่มันสำคัญสำคัญอยู่แล้วนะ ไอ้เรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรมันก็มีบ้างที่มีไม่ค่อยเข้าใจกันนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เห็นว่าเป็นปัญหาอะไรใหญ่โตนะคะ เพราะว่าใบสรุปของคุณมันสวย เก้าเหรียญเนี่ยยังเห็นความมั่นคงอยู่เนาะ มี The Empress เข้ามาเหมือนกันนะคะ คุณยังมีความเมตตาซึ่งกันและกันอยู่ ดูแลกันอยู่ มีความสบายในความสัมพันธ์เรื่องนี้อยู่ หกไม้เข้ามาเช่นเดียวกัน ก็ยังเห็นว่ายังคงปรับตัวกันได้หรือไม่ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ คุณสามารถจะประคับประคองหรือว่าหาทางออกได้อย่างดี ก็ยังเห็นความชุ่มชื่นอยู่นะ คนที่อยู่ไกลกันนะคะ นี่ คิง ถ้วย อ่า ยังมีความชุ่มชื่นกันหรือ เอ่อ ยังมีความชุ่มชื่นหัวใจให้กันอยู่ แล้วก็มันเหมือนกับว่าเรากำลังโฟกัสกับอนาคตของเราก็ได้ ก็เลยว่าไม่ได้เห็นเป็นปัญหาอะไรใหญ่โตเนาะ แต่ถ้าอยู่ใกล้กันสิ อันนี้มีประเด็นละคุณพฤษภจ๋า ถ้าความรักของคุณ อาคู่ของเราเนี่ยอยู่ใกล้กันในเดือนนี้ เอาละมันเห็นความ ความเป็นเด็กเข้ามาเยอะเลยนะ แถวบนนะคะ เนี่ยถ้วยเด็กถ้วยเข้ามาแล้วก็เด็กไม้เข้ามาเจอสี่ถ้วยเข้าไปอีก มันมีความจู้จี้ก็ได้ จะเป็นตัวเราก็ได้นะคะ จะเป็นตัวคู่ของเราก็ได้ งอนเก่ง โกรธเก่ง โกรธแล้วยังไงเงียบ หายไป สิบดาบเนี่ย ไม่เคลียร์ค่ะ นั่งหันหลังเลย สมมุติว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ย เลือกที่จะอยู่ๆหายไปเฉยเลย คุยก็ไม่คุย ปรับความเข้าใจก็ไม่พูด เอาละในเดือนนี้มันมีโอกาสเหลือเกิน ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีความเป็นเด็ก <laughs> จะมีความเป็นเด็ก มีความขี้งอน มีความเกรี้ยวกราดที่เอาแต่ใจตัวเอง เอาง่ายๆ เอาแต่ใจตัวเองเข้ามา ในเดือนนี้อาจจะต้องระวังเอาไว้นิดนึงนะคะ ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้เยอะจังเลย เนี่ยธาตุไฟเข้ามาจริงๆธาตุไฟสี่ใบเลยนะ คิงไม้ ควีนไม้ เด็กไม้ แล้วก็หกไม้ แต่หกไม้เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีตรงที่ว่า ถึงแม้ว่าจะมีประเด็นอะไรยังไง ก็จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายาม พยายามที่จะง้อ เอาก่อนหน้านี้ ขอพูดก่อนหน้านี้ก่อนแล้วกันนะคะ พยายามที่จะง้อ พยายามที่จะประคับประคองให้มันอยู่ใน อยู่ในสถานการณ์ที่ ที่ผ่านพ้นมันไปได้เนี่ย พยายามเหลือเกิน แต่ว่าในเดือนนี้สิ ความอดทนเนี่ยเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะ จะเป็นฝั่งเราก็ได้ จะเป็นฝั่งเขาก็ได้นะคะ นึกถึงใจเขาใจเรานะคะ ถ้าเราเป็นในกรณีนี้อยู่ ถ้าโกรธแล้วเงียบ งอนแล้วไม่พูด อยู่ๆก็หายไป อาจจะบล็อก เอ่อ โซเชียลทุกอย่างเลย นั่งหันหลังกันแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นน่ะ เขาก็อาจจะทนไม่ได้ก็ได้นะ อืม แต่ถ้าเขาเป็น เช่นกันค่ะ ในกรณีกลับกัน ถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายที่ตามง้อเขา เราเป็นฝ่ายที่พยายามจะปรับเข้าหาเขามากๆ และพอเวลาเขาโกรธเข้ามา หรือว่างอนขึ้นมา มีความเกรี้ยวกราด มีความหึงหวง หรือว่ามี เอ่อ เด็ก <laughs> ผีเด็กประทับแบบนี้ค่ะ มันมีความงอนอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆหายไปอ่ะ เป็นเราเราก็รู้สึกแย่ถูกไหมคะ เป็นเราเราก็อดทนไม่ค่อยจะไหวแล้ว แล้วสิบดาบเป็นตัวเองแบบนี้เนี่ย มันก็ มันก็เจอหลาย หลายครั้งแล้ว หลายครั้งแล้ว มันไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เนี่ย อันนี้อาจจะเป็นประเด็นละ คนที่อยู่ใกล้ๆกันเนาะ ประคับประคองให้มากนะคะ ถ้าเกิดว่ายังคงเป็นแบบนี้อยู่ ในเดือนนี้ยังคงเป็นแบบนี้อยู่ ไม่เลือกที่จะคุย ไม่เลือกที่จะปรับความเข้าใจกันเนี่ย อันตรายนะคะ เนี่ย อันตรายอยู่นะ สิบดาบแบบนี้นะคะ เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ง้อกันเลย ลองพิจารณาดูนะคะว่าเขาคนนั้นคือความคนคือคนที่สำคัญกับเราอยู่หรือเปล่า ถ้าเขายังสำคัญอยู่ ถ้าประเด็นอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆ มันยอมกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้ คุยกันหน่อยดีไหมคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ฟังกันนะ อันตรายนะคะ เนี่ย เด็กถือถ้วยเข้ามาฟังค่ะ อาจจะต้องฟังแล้วล่ะ ว่าเขามีปัญหาอะไร ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เรามีปัญหาอะไรยังไง ถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณยังนั่งกอดอก <laughs> นั่งกอดอกไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ย โอกาสที่จะมีการขาดกันในเดือนนี้ก็มีอยู่นะ พิจารณาดูเลยนะคะ เพราะว่าเก้าเหรียญเนี่ย อีกแง่มุมหนึ่งก็จะแปลว่าการได้อยู่คนเดียวก็ได้เช่นกันเนาะ ประคับประคองนิดนึง ถ้าอยู่ในอารมณ์นี้อยู่นะ ต่อมาอีกประเด็นหนึ่งนะคะ หลังจากที่ว่าเป็นประเด็นที่ว่าเกลี้ยกล่อม อยู่ใกล้กันแล้วมันร้อนแบบนี้มันต้องปรับแล้วนะคะ มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า มีปัญหากันมาก่อน ใช้คำว่ามีปัญหากันมาก่อน ก่อนหน้านี้มานานแสนนาน หรือว่าเพิ่งจะมาเป็นก็ได้ แล้วเขาคนนั้นกลับมา หกไม้ หกไม้เนี่ยเขาคนนั้นอาจจะกลับมา เพราะว่าเขาเห็นความสำคัญของเรา เขาเห็นการที่ว่าอยู่กับเราแล้วรู้สึกสบายอกสบายใจ The Empress เข้ามา อืม แล้วก็อยู่กับเราแล้วรู้สึกว่ามีความเย็นในหัวใจมันมีความสบาย คิงถ้วยเข้ามา พอเขาเริ่มรู้ตัวเองแล้วเนี่ยว่าเขากำลังปล่อยสิ่งที่ดีๆไปแล้วจริงๆ เขาพยายามที่จะกลับมา หกไม้นะคะ หากท่านใดที่มีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้ พยายามเหลือเกิน พยายามที่จะกลับมามากๆ แล้วตัวคุณจะเป็นยังไงล่ะ สิบดาบแบบนี้ค่ะ คุณก็มองนะ เอาจริงๆ คุณก็ ก็รออยู่แหละ ใจหนึ่งก็รออยู่ แต่อีกใจหนึ่งมันก็พยายามจะเวทน้ำหนักอะว่า เอ๊ะ ถ้าเขากลับมาเนี่ย เรารออยู่ แล้วสิ่งที่เจ็บมาก่อนหน้านี้ล่ะ เราจะจัดการกับมันอย่างไร ในเดือนนี้เห็นความ ความเข้มแข็งในตัวของคุณมันเยอะมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือว่าท่านชายนะคะ คุณมีทั้งคิงไม้แล้วก็ควีนไม้ ความเป็นตัวตนค่ะ ความเป็นตัวเอง ความมุ่งมั่น ความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง ขอพูดไพ่ใบนี้ก่อน เพราะว่าไพ่ใบนี้มีความน่าสนใจมากเลย ควีนไม้นะคะ ถ้าจะสังเกตนะผิวของผู้หญิงคนนี้เขาไม่ เขาไม่เสมอกัน ไพ่กำลังจะแสดงออกว่า คุณเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองเยอะมากขึ้น มั่นใจกับในสิ่งที่เราเคยผ่านมา อาจจะเป็นบาดแผลก็ได้นะคะ คุณยอมรับมันได้ พอคุณยอมรับมันได้เนี่ย ความเข้มแข็งของคุณมันจะกลับมา แล้วคุณเชิดหน้าคุณจะไปต่อและเด็กไม้เข้ามาคุณพยายามมองถึงอนาคตแล้ว ว่าอะไรที่คุณต้องการจริงๆ อยากจะมีการพัฒนาขึ้นไปจริงๆไหม หรือว่าชีวิตของเราเนี่ยมันน่าจะเจอเจออะไรใหม่ๆแล้วหรือเปล่าล่ะ เนี่ยเด็กเข้ามาทั้งสองใบเลยนะคะ เด็กถ้วยฟังเสียงตัวเองแล้วค่ะ คุณเลือกที่จะฟังเสียงตัวเองก่อน ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ นั่นหมายความว่าในเดือนนี้ ถ้ามีใครจะกลับมาหาคุณ เห็นว่าคุณเป็นสิ่งที่มีค่ากับเขามากๆ เขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไปจริงๆเนี่ย คุณเชิดนะในเดือนนี้ <laughs> คุณเชิดเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนก็ตาม เขาจะมีความพยายามมากเหลือเกิน พยายามที่จะกลับไปอยู่จุดเดิมให้ได้ สี่ถ้วย กอดอกแล้วค่ะ กอดอกแล้วว่า แล้วก็รอดูด้วย ว่าดูซิว่ามันจะมี action มากน้อยแค่ไหน ดูไปก่อนนะคะ ดูไปก่อน มันเห็นความอิ่มเต็ม ความรักในตัวเองของคุณมากมายเหลือเกิน คุณจะให้อภัยเขาหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับว่าความเจ็บช้ำที่คุณผ่านมาเนี่ย มันเจ็บแค่ไหน ถ้ามันเจ็บจนแบบสิบดาบแบบนี้มันไม่มีที่เหลือจะให้แทงแล้วเนี่ยค่ะ พิจารณาให้ดี คุณไม่ควรจะต้องมาเสียเวลาอะไรกับความทุกข์ที่มันเจ็บบ่อยๆ แบบนี้อีกแล้ว หรือถ้าถ้าที่ผ่านมาอาจจะเป็นการงอนกันเล็กๆน้อยๆ เหมือนอย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ แล้วเขาทำท่าจะกลับมาง้อคืนดี ก็ลองฟังเขานิดนึงก็ได้ เนาะ ค่อยๆประคับประคองกันไปนะคะ ความเจ็บของคนมันไม่เท่ากัน ทุกๆท่านหรอก มันก็ต้องลองดูกันต่อไปเนาะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าความสัมพันธ์ของคุณพฤษภเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่มันจะติดตรงที่ว่าจะเป็นฝ่ายเราก็ได้ หรือว่าจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้ เจอคิงไม้เข้ามา อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างเร็วค่ะ อยากจะรุดหน้าไปอย่างเร็วๆๆๆเลย ธาตุไฟ ธาตุไฟเข้ามาสี่ใบแบบนี้ อาจจะเป็นคนที่เพิ่งกลับเข้ามา หรือจะเป็นคนที่เรากำลังคบอยู่ก็ได้ เขาอยากจะ พัฒนาให้มันมันดีขึ้นกว่านี้ การพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ผิดนะคะ ต้องบอกก่อนนะ แต่มันเร็วเกินไป อันนี้อาจจะต้องนิดหนึ่ง ยั้งคิดนิดหนึ่ง อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่อยากจะเร็วมาก เราอยากจะรีบมาก อยากจะมีความชัดเจนน่ะ อยากจะไปถามความชัดเจน เออ จะอะไรจะยังไง จะพัฒนากันต่อไปไหม หรือเป็นฝั่งเขาก็ได้ ที่มากดดันเรา อยากจะมีการพัฒนาขึ้นไปอีก เป็นไปได้หมด แต่ว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยากจะค่อยๆเริ่ม เด็กไม้ เด็กไม้นะคะ เขาอยากจะค่อยๆเริ่มอ่ะ อยากจะค่อยๆมองการพัฒนาการ อยากจะค่อยเรียนรู้กันไปก่อนไหม ยังไม่รีบเท่าไหร่ เนี่ย ก่อนที่จะไปถึงคิงไม้ มันก็ต้องใช้ระยะเวลาถูกไหมคะ กว่าจะเป็นเด็กน้อย กว่าจะเจริญเติบโตเนี่ย ต้องใช้เวลา หรืออาจจะต้องฟังเสียงตัวเองบ้าง ต้องเรียนรู้บ้าง แต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยากจะพัฒนาไปอย่างเร็วมาก มันก็หมายความว่า ความต้องการของทั้งสองฝ่าย มันอาจจะไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน อันนี้อาจจะเป็นประเด็นเป็นปัญหาให้กับคู่ของเราในเดือนนี้ก็ได้ คุยค่ะ ต้องคุย ต้องคุยแล้ว ต้องมีการปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะ ตัวเราเนี่ยอยากให้นิ่งๆเอาไว้ก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าตัวเขาเป็นฝ่ายที่ไม่นิ่ง ต้องคุยกันแล้วนะคะ คุยว่าเราเห็นว่าเขาเป็นคนที่สำคัญนี่แหละ แต่เราไม่ได้อยากจะรีบ หรือถ้าเขามาเป็น ถ้าเราเป็นฝั่งที่เร่งเขาอะ อันนี้ต้องคิดนิดนึงแล้วนะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้อยากจะเร่งเหมือนกับเราเท่าไหร่ก็ได้ อาจจะต้องมีการปรับตัวเข้ามานิดนึง แต่ไม่ใช่เรื่องเสียหายบอกก่อน ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันเข้ามาบ้างนะคะ แต่ค่อยๆปรับไปอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะหาจุดตรงกลางได้เนาะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ คนโสด เอาละคนโสดในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง คนโสดนะคะมีเข้ามาหลากหลายนะ เพราะว่าเป็นไพ่เกี่ยวข้องกับบุคคลเยอะมากเลย Queen อ้าว Queen อยู่นี่ <laughs> Queen ไม้ King ไม้ มีเด็กเข้ามาอีกสองใบนะคะ แล้วก็มี King ถ้วย King ถ้วยก็ได้ แล้วก็มี The Empress เข้ามาเนี่ย รูปของบุคคลเข้ามาหลายคนมากๆ นั่นหมายความว่าคนโสด คนโสดมีโอกาสที่จะได้ไปเจอเจอ หรือว่ามันมีใครบางคนที่วิ่งพุ่งเข้าหาเราอย่างแรง ทำไมถึงบอกว่าพุ่งเข้าหาเราอย่างแรง ธาตุไฟไงคะ ธาตุไฟที่เข้ามาเนี่ย มีคนธาตุไฟวิ่งเข้ามาหาเราอย่างแรง แล้วก็จีบแบบจะเอาให้ได้ด้วยนะ เป็นเด็กกว่าก็ได้นะคะ เป็นคนเท่ากันก็ได้นะ หรือเป็นคนในที่ทำงานก็ได้ เป็นคนในวงการเดียวกัน เป็นคนทำงานด้วยกัน เป็นคนที่เรียนด้วยกัน แต่เขาวิ่งเข้ามาชาร์จ <laughs> อย่างเร็ว อย่างเร็วเลยในเดือนนี้ ประเด็นคือคุณไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะไม่มีใครมาจีบคุณในเดือนนี้ มี มีเยอะ เนี่ย แต่สี่ถ้วยเนี่ย สี่ถ้วยมันอาจจะไม่ใช่คนที่เราต้องการหรือเปล่าล่ะ อันนี้ประเด็นใหญ่เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครเข้ามา แต่กลัวว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันจะถูกโฉลกกับเราหรือเปล่า หรือว่าจะตรงจริตกับเราหรือเปล่า อันนี้เรื่องใหญ่ละ เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เขานั่งกอดอกแบบนี้ แล้วมีคนนำเสนออะไรให้เขาเข้ามาอย่างรวดเร็วเลย แล้วอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างเร็วซะด้วยซ้ำ ไอ้คนที่วิ่งเข้ามาหาเราในเดือนนี้เนี่ย ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟเข้ามาก็ได้ ธาตุน้ำก็ได้ จะเป็นอายุขนาดไหนก็ตาม เพราะว่ามีทั้งคิงถ้วยแล้วก็เด็กถ้วยเข้ามา คิงไม้แล้วก็เด็กไม้เข้ามา ธาตุน้ำกับธาตุไฟค่ะ จะเอาหรือเปล่า แค่นั้นแหละ จะเอาหรือเปล่า เราอาจจะไม่ได้ชอบคนที่วิ่งเข้ามาหาเรา เราอาจจะไปชอบคนที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจเราเลยก็ได้ หรือเราอาจจะรอคนเก่าอยู่หรือเปล่าล่ะ อันนี้ก็มีประเด็นสำคัญด้วยเช่นกัน สิบดาบนะคะ ในสำรับนี้ เขายังแอบมองแอบส่องอยู่เลยนะ เป็นไปได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังรอคนเก่า มีโอกาสกลับมาไหมล่ะ ก็ย้อนกลับไปคำแรกเลยนะคะ ว่ามันก็มีนี่แหละ แต่คุณก็จะต้องดูก่อนว่าคุณเจ็บพอแล้วหรือยัง จะเปิดโอกาสให้ไหม อันนี้แล้วแต่จะพิจารณาแต่ละเคสไปนะคะ เพราะว่าฐานดวงของแต่ละท่านมันก็ มันก็ไม่เหมือนกันเนาะ เอาเป็นว่ามีโอกาสค่ะ มีโอกาสที่จะได้มีคนใหม่ๆเข้ามา แต่เห็นว่าคุณยัง ยังรู้สึกเต็มกับตัวเองอะ เก้าเหรียญเนี่ยค่ะ คุณมีความสุขกับตัวเอง คุณมีความมั่นใจใน ในในความเป็นตัวตนของเรามากเลยอ้าวมีควีนมีควีนไม้เข้ามาอีกนะ่ะ คุณเลือกเถอะ คุณอาจจะเลือกหน่อย คุณอาจจะมีมาตรฐานอะไรที่ ที่มีขีดเอาไว้เลย แล้วคนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้ผ่านมาตรฐาน เลือกเถอะค่ะ เลือกเถอะ ความรักมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆ อย่างที่พูดไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกได้ อยู่ในสถานะที่เลือกได้เลือกเถอะค่ะ ถ้าคุณเต็มแล้วอะไรแล้วเนี่ย มันจะเป็นการดึงดูดคนที่คู่ควรกับเราเข้ามา ดึงดูดคนที่คล้ายๆเราเข้ามา เรานะคะจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควร แต่เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ เพราะฉะนั้นทำตัวให้คู่ควรเข้าไว้ แล้วในเดือนนี้คุณก็อิ่มเต็มเหลือเกินกับความรู้สึกภายในของเรา ไม่นานค่ะ ไม่นานคนโสดเดี๋ยวจะมีใครที่คู่ควรกับเราเข้ามาเนาะ ก็ความรักนะคะ บอกก่อนว่าบางครั้งเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะ หาจุดตรงกลางหรือว่าจุดลงตัวได้ง่าย แต่ไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ อย่างเดียวที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่าฟังเสียงตัวเองค่ะ ว่าเราต้องการแบบไหน แล้วก็ฟังคนที่เขาเข้ามาว่าแนวทางทิศทางเนี่ยมันจะเป็นไปในแนวทางเดียวกันหรือเปล่า ทัศนคติจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดคุณเจอคนคนนั้นน่ะ คุณก็อาจจะคบได้ยาวๆไปเลยเนาะ ก็ไม่อยากให้เสียเวลากับอะไรที่มันไม่ใช่นะคะ รักแล้วก็เมตตากับตัวเองเข้าไว้เนาะ คุณจะได้ไม่ต้องไปรอความรักความเมตตาจากคนอื่นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภบ้างเนาะ ถามว่าเห็นการขาดหรือเปล่าล่ะ ก็ไม่ได้เห็นขาด ถ้าเกิดว่าจะขาดมันก็ต้องขาดก่อนหน้านี้นะคะ แต่ก็ต้องระวังเอาไว้แหละ ไม่อยากให้มันเป็นความทุกข์สะสมที่จะไปปะทุในอนาคต อันนั้นอาจจะขาดจริงๆก็ได้นะคะ ระวังเรื่องของอารมณ์หน่อยนิดนึงก็พอแล้วนะคะในเดือนนี้เอาละไปจริงๆแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ